โอ้คนมาดูใหม่พัชรีเยอะมาก เยอะเยอะจริงๆเยอะกว่าคณะใหญ่ <laughs> เต็มเปี่ยม สองครั้งแล้วที่ดูใหม่พัชรีแล้วก็คนยิ่งแตกครับ
หมูแดง พี่รจนา ไหนไรสองคนเหรอ ไอ้เจ๊ ขอถ่ายรูปแน่ไปเยี่ยวอยู่หมอลำจบใจ โอ้ยบ่ทันได้เต้นหมอลำจบ แรงเลย
หมอลำจบเนี่ย
ไปไป บอกว่าขอบคุณค่ะ
คนนี้มาแทนวิเชียรชัยเลิศ ไม่เก่งไม่แพ้กัน มาเตรียมวิเชียรชัยเลิศเก่งไม่แพ้กัน เขาตีกันข้างหลังเขาเลิกก่อน1 ชั่วโมง ข้างหลังมันตีกันเขาให้เลิกก่อน1 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่มาบอกเมื่อกี้ แล้ว พวกนี้จะออกมาเตยก็ได้เตยเลยเห็นบอก ที่เสีย มันมีเหตุก็อย่างนี้แหละเขาก็ให้เลิก เก่งไม่แพ้กันกับคนนั้นเลย <laughs> ตัวแทนเก่งมาก เดี๋ยวนะครับ <laughs> เพิ่นดับไฟไล่เฮาแล้ว
เจ้าหลายเทื่อแล้ว
เฮ้ย ที่ประเด็น
<laughs> โอ้อันนี้ออกมาลานจอดรถได้เลย เดี๋ยวผมจะมาดูข้างหลังนะครับว่า FC ก็ตามเข้ามาเนี่ย
ไม่หรอก
พี่ พี่ใหม่
พี่ไม่
อยู่ใส่เลย แล้วเราสิยังมานี่บ่ หลายบ่ เอ้ยมาพี่นี่ เอ้ยมา เออเอาไง
ถ่ายไหมล่ะ ถ้าถ่ายก็เข้าไป
ไอ้สิถ่ายบ่
แต่ได้บุญ
ไปอยากถ่ายรูปน้ำ
แต่อยากถ่ายรูปกับใหม่ค่ะ แต่ถ่ายตรงไหนคะ
เออผมก็ไม่รู้คือกันครับ
เจ้าเป็นที่ยังสันนะเจ้า
ผมว่าถ่าย หยิบเป็นที่ให้ถ่าย
คนใหม่ถ่ายบอก
ให้ถ่ายอยู่ครับ
ถ่ายหมดเจ้าน้ำทิมไปพ่อใหญ่
อ๋อ
เจ้าน้ำทิมไป
โอ้พ่อใหญ่
ตัวพ่อใหญ่นะเจ้ากับเมืองหนาตัวนี้
มี FC กลุ่มหนึ่งเขาก็มารอใหม่นะครับ รอถ่ายรูป
อะไรอะพี่แก้ว พี่แก้วถ้ามึงไปไหนกูไม่ขับรถมึงแล้วนะ
แม่ไม้พ่อครับ บอกเอกสารมาตอบแล้ว
หนึ่งสอง ยืนยืนดีๆดิมึงยืนเออหา สารคามนะหมดตอน เฮ้ยกูยังไม่เป็นถ่าย
เบนมาพี่เบน
มาเลยค่ะมาเลย
มา
ต่อไปเลยค่ะ น้องสองห้อง จ้างน้องสองห้อง พี่แล้วพี่
<laughs> ถ่ายรูปต่อแถวเลยนะคะ
บอกแล้วในวงใหญ่มาสามวงคนกับว่าหลายปานนี้ เมื่อคนหลายคักหลายแน่ ตอนนั้นไปรังสิตกับวิกแตก
ทำเวลานะคะ คิวเยอะค่ะ คิวต่อไปเลยนะ
เพิ่นยังเมื่อย อยากพักผ่อน คนหลายคักหลายแน่
คิวต่อไปเลยค่ะ
บ่รู้นะเพิ่นว่าเพิ่นได้หลายบ่ คนหลายอยู่ค่ะ
คิวต่อไปเลยนะคะ
3 2 1แพ้ แพ้อุ้ยน่ารักมาก เขาบอก
ทำเวลานะคะ
3 2 1
คิวต่อไปเลยค่ะ
3 2 1
คิวต่อไปเลยค่ะ
เอาของไอ้น้ำเขาจะไปส่งให้
โอนไปก่อน1,000ค่ะ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เดี๋ยวโอนให้น้องก็ได้
อีเสียอย่าเสียงดังจ้ะ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
แก๊งเดอะแก๊งเดอะแก๊ง
คนหลาย
พี่แก้ว
คนก็อยากพัก
ถ่ายแล้วเป็นขอนแก่นเหมือนกัน
รักมาก
มาเด้อแจ๊ง
แม่นี่เขาอยากเขารอมาถ่ายรูป
โทรศัพท์ไปไหนอะ
ก็เป็นยังครับ
โอ้ยยากหมดเอามาคนเลยบ่ ได้ไป ไปกินเบียร์ไป
เอาให้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พี่เอาให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ หมดแล้วเนี่ยอย่างน้อยได้ข้าวจานหนึ่ง
แหมเสียแก้วจะกลัวอะไรสักอย่าง ระดับเสีย โอ้
เจอมาตัวเจอมาตัว ผมไปไหนมาผมมาจากงานผมมาเที่ยวอย่างก็ทำไปเป็นนี่ ผมไปทำกันนะครับ
โทรศัพท์ไปไหนอะ
โทรศัพท์พี่หนู นี่จ้าใจเย็น
ฟ้าเลิกเด้อฟ้าเลิกด้วยนะ ไปเรียกเขาเลย เจ้าเข้าไปกลับบ้านไปหาอยู่น้ำอยู่เลย
ไปตีลังกานอนแล้ว
ตาม
ใครเห็นแน่ ใครไม่เคยให้
อันนี้เป็นอันนี้เอื่อยอันนี้เอื่อยอันนี้นอกเอ้ยอันนี้เอื่อยอันนี้นอก ได้ก็นอกนะฮะ
ถ่ายแล้วให้มันถ่ายก่อน
เจ๊ ไม่ถ่ายแม่ถ่ายรูปถ่ายแต่จะไม่ถ่ายถ่ายรูปไหม เราถ่ายรูปนะแม่
แม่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 